สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ วันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งวันนะครับวันหยุด นี่เวลาก็2 โมงกว่าๆนะครับนิดๆก็ยังไม่เห็นทีมงานเจจำปี หรือว่า เทปูนนะครับอาจจะเหนื่อยเมื่อย ลานะครับอาจจะอาย ลูกน้องพักผ่อนก็เป็นได้ครับผม นี่ ส่วนเด็กๆก็กินข้าวกันแล้วนะครับกินอาหารเม็ดน้ำตาพักผ่อน หลังจากเล่นมาเหนื่อย ดีๆกับลุงเดียใส่ยาหยอดยาให้แล้วนะครับเมตาดีน ให้เพลงแหละครับ อาจจะลุยงานกันมาติดๆกันหลายๆวันนะครับผมเนาะ อาจจะพักผ่อน นะครับ เพราะปกติ2 โมงแกก็มาแล้วนะครับผมเนาะ นี่ครับ แต่ก็ถือว่าเขาลุยงานกันมา งานไปได้เยอะครับผม แต่ลุงเดียวว่าไม่น่ายึดกับเจเพราะเมื่อวานเจไม่ได้พูดไรนะครับเจจำปี แต่ถ้ายึดปักเหนื่อยก็ไม่มีปัญหาครับผมเพราะลุยงานกัน ไปได้ไกลได้เยอะเลยครับผมงาน สุดยอดครับ แล้วก็วางแผนระบบงานดี นะครับ ไถง่ายนะ ไม่เหมือนบ้านผมนะบ้านผมรถนี่ไถไม่ได้นะเพราะมันเป็นดินเหนียวไง ดินเหนียวครับ ดินเหนียวต้องสองเพลาครับผม
นี่วิ่งบนเหนียวแล้วดินทราย
ครับอันนี้ร่วนดีง่าย
นี่ดินทราย
ไอ้นั่นเหนียวเลยครับเหนียวดำดินเหนียว
ขนาดซุ่มๆยังบนเหนียวเลย
ครับ วันนี้สงสัยช่างหยุด
สร้างบ่มาเนาะ
ครับลุยกันหลายวันนะแต่งานไปไกลไปเร็วดีจัง ตามมาตรฐานด้วย พ่อใหญ่เวลาแมคโครมาตรงนี้ไถอีกไหมอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวเวลาก่อเองก็บอกเดี๋ยวเขามาเคลียร์ ครับ อันนี้มันยังเข้าแบบคานอยู่เนาะ ครับ นี่ขาดนิดนึงนะครับนิดเดียวเนี่ยประมาณ เม็ดกว่าๆครับผมเทไปได้ครึ่ง ปูนหมดก็ต้องใช้ <laughs> หมดแรง เพราะว่าถ้ากวนปูนกับมันก็ประมาณครึ่งซอบครับผม ก็เลยน่าจะพักไว้พร้อมเศร้าครับผม นี่ครับแข็งแรงมันคนมักจะต้าน นะครับ ไม่เสียโดกาดีดีครับผม คือต่างซ่อง นอกก็ไม่แน่กับโฟร์แมน เพราะว่าเนี่ยรอย <laughs> โอ้โห ดูดิครับ รอย เส้นงานผ่านแล้วนะครับ <laughs> สุดยอดกันทั้งคู่ สุดยอดกันทั้งคู่ ตรงนี้ดินก็ยังก่อสร้างนะครับ โปก็เลยใต้แก่ตรงนั้นก่อนนะครับให้เขาเสร็จครับไม่มีปัญหาปูบ่ เดี๋ยวผมไม่โกเล็กมาก็กวาดรับก็ไม่มีปัญหาครับ แต่ตอนนี้มันก็ก่อสร้างนะการได้เศษไม้จะได้ก็ เศษปูนจะได้นะครับผมเนาะ ก็ยังบ่ต้องก่อน นักเลงอยู่แล้วครับปูบ่มีปัญหา <laughs> แน่นอน พอใจ เอาแนวซ้ำนี่ก่อนกับผมตานี่ก่อน ปีแล้วก็มาตัน มะม่วงนะครับปีนี้ก็มะม่วง หมดไปแล้วลุงเดีย เข้ารอบปีแล้วครับ แล้วทีนี้ก็ตุงเบ็ดปักเบ็ดนะครับผม ภาษาใต้ก็เรียกว่าตุงเบ็ด ปักเบ็ดย่ามเบ็ดไปได้ท่านนะ จะก้าวสู่นา เดี๋ยว FC ได้เห็นครับผม นี่ กะถ้าเกินเลย2 โมงจะไป3 โมงแล้วก็เจน่าจะไม่มานะครับผมเนาะอาจจะให้ลูกน้องนะครับคนงานปักป้อนนะครับโอ้มาครับผม โอ้ยเส้นยาแดงผ้าแปดครับผมนี่ มาครับ มา บอกแล้วว่าเมื่อวานเจบอกแล้วว่า ไม่มีคำว่ายึดนะ นี่ มาครับ แกแบบลุยงานกันต่อ นี่ มาครับผมโอ้ย ลุงเดียนึกว่าเกงานแล้วครับ มานะครับผมนะ ไม่มีคำว่าวันหยุด แน่นอนจริง ไม่ใช่รถชนนะนั่นนะวิ่งไปชนรถเขา รถตัวเองนี่แหละ <laughs> รถจอดนี่แหละ นี่เลย2 โมงกว่าเนี่ยผมนึกว่าไม่มานึกว่าหยุดพักเหนื่อยกัน <laughs>
เรื่องงานอีกหลังหนึ่งอยู่
อ๋อ ผมว่าน่าจะพักผ่อนสงสัย
แบ่งกันเจ้าของบ้านต้องการ
อ๋อด่วนเหรอ ด่วน <laughs> นี่ ก็เจบอกแล้วครับไม่มีคำว่าวันยึดของแก ต่อไปอยู่ไม่ตะล่ม ไม่มีคำว่ายึด <laughs> ไม่มีวันยึด นี่ครับเอาครับให้เขาปักป้อน ปักเหนื่อยนะครับกินข้าวกินน้ำ เดี๋ยวคอยลุยอัปเดตให้ดูนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม นี่ปูต้องใจข้าวไปกินข้าวครับสั่งรถไต้เสร็จก็ไปกินข้าว หาข้าวหาน้ำกิน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม